วันนี้เราจะมารีวิว Funko Pop นารูโตะ Pop Animation หมายเลข 186 ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมนี่ก็ผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวของเล่นของสะสมกันอีกแล้วนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคย เรายังไม่มีชื่อรายการเลยนะครับใครที่คิดชื่อรายการเด็ดๆเจ๋งๆออกนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะย้ำนะฮะอย่ามีคำว่านารูโตะนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ได้รีวิวแค่ของนารูโตะอย่างเดียวนะครับในอนาคตมันอาจจะมีกันดั้มมันอาจจะมีนู่นนี่นั่นอีกนะฮะเพื่อความ safe เพื่อความชัวร์นะครับอย่าตั้งชื่อรายการที่มันมีชื่อนารูโตะเลยช่วงนี้เนี่ยอาจจะรีวิวของสะสมนารูโตะบ่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีอีกหลายตัวมากๆที่ผมยังไม่ได้เอามารีวิวนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับถึงคิวของเจ้านารูโตะนะครับตัวนี้เป็นเซียน 6 วิถีนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Pop Animation หมายเลข 186 นะ ตัวนี้นะครับผมได้มาราคาประมาณ 900 บาทถ้วนนะครับผมเรียกได้ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะหายากขึ้นแล้วมั้งนะครับมันแล้วแต่แหล่งที่ได้ด้วยนะครับบางคนอาจจะได้ถูกกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเอาง่ายนะครับผมซื้อใน Shopee เอาเลยนะครับสะดวกดีถ้าหาในกลุ่มพวก Facebook อะไรเงี้ยน่าจะถูกกว่านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Funko Pop ผมตั้งใจจะเก็บนารูโตะให้ครบทุกตัวนะครับย้ำนะฮะแค่ตัวละครนารูโตะเท่านั้นนะครับซากุระซาสึเกะส้นตีนหาเหวเนี่ยไม่เก็บนะฮะกูเก็บแค่นารูโตะพอและแน่นอนว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะต้องเก็บนะครับผมตอนนี้มันก็อยู่ในมือแล้วนะด้านหน้ากล่องนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมจะให้เห็นโมเดลแบบเต็มตัวเลยนะครับข้างหน้านะครับผมข้างบนกล่องเนี่ยจะเขียนว่า Pop Animation นารูโตะชิปโปเดนหมายเลข 186 นะครับผมแล้วก็จะมีชื่อของเขาอยู่ด้านล่างนะครับก็คือนารูโตะ Six Paths หรือว่านารูโตะร่างเซียน 6 วิถีนั่นเองด้านซ้ายของตัวกล่องนะครับผมมี Pop Animation นะครับมีรูปนารูโตะนะครับมีชื่อนะครับแล้วก็มีหมายเลขส่วนด้านหลังกล่องนะครับผมก็จะมีเหล่าแกงๆของเขานะครับที่มาเซตเดียวกันซึ่งเราก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนารูโตะลาเซนกันนะครับผมซึ่งคาคาชิซากุระโทบิอะไรเนี่ยผมไม่มีนะครับเพราะผมไม่เก็บนะส่วนนารูโตะหมวดเซียนตัวนี้เนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ย นะฮะซึ่งเราก็เคยรีวิวไปแล้วอีกเช่นกันมันเป็นคลิปที่เก่ามากๆแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูผมจะแปะไว้ใน playlist แหละผมจำได้ว่าผมรีวิวพร้อมกับเจ้านารูโตะโฮคังเงะธรรมดาส่วนอีกฝั่งหนึ่งของกล่องนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับมีชื่อนะครับผมมีหมายเลขแล้วก็จะเห็นโมเดลด้านข้างอย่างชัดเจนด้านบนนะฮะและก็ด้านล่างนะครับผมเป็นประมาณนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับคนที่ดูนารูโตะนะครับนี่เป็นนารูโตะตอนที่ใช้ร่างเซียน6วิถีนะครับเรียกได้ว่าเป็นร่าง top form ของเขาเลยนะครับในช่วงสงครามนินจาครั้งที่ 4 ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้รับพลังเซียน6วิถีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของนารูโตะที่เคยมีมาในเรื่องเลยนะครับผมถ้าไม่นับโหมดแบริออนนะจนวันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าโหมดแบริออนกับร่างนี้นะครับอันไหนมันเก่งกว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าโหมดแบริออนเก่งกว่านะนี่ความเห็นส่วนตัวนะฮะเพราะผมดูจากหลายๆซีนอะไรเงี้ยตอนมันสู้กับอินชิกิแม่งมันคนละระดับกับตอนสู้กับคังุยะเลยเว้ยตอนสู้กับคังุยะนั่นขนาดลุมนะฮะยังสู้แทบจะไม่ได้แต่ไหนมันจะเก่งกว่ากันก็ช่างนะครับผมเพื่อนๆคิดยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับอย่าด่าผมนะครับคืออันนี้ก็ความเห็นกูนะก็ด้วยความเป็นร่างเซียนวิถีนะครับก็จะมีไอ้แท่งๆดำๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมีกระสุนวงจักรนะครับแต่ว่ากระสุนวงจักรตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระสุนวงจักรที่มันไม่ใช่แบบปกตินะครับผมอันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นจักระของหนึ่งหางอยู่ด้วยนะฮะมีความสามารถในการผนึกนิดนึง ไปแกะกล่องดีกว่าแม่ นะครับผมก็จะเป็นพี่โตของเรา เรื่องของวัสดุนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผิวมันดูสากๆไว้เฮ้ยตรงผมนะครับ รู้สึกมันมีความสากแบบแบบตัวอื่นมันไม่เป็นแบบเนี้ยที่มันสากเนี่ยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น glow in the dark ด้วยนะ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะเรืองแสงได้นะครับผมคือมันจะต้องอยู่ในที่แสงน้อยด้วยนะและไม่ใช่ว่าเราปิดไฟตอนนี้เนี่ยแล้วมันจะเรืองแสงด้วย เราจะต้องเอาไฟฉายที่เป็นแสง UV เนี่ยนะครับส่องเข้าไปนะครับผมคือก็ต้องละเลงกันพักหนึ่งเลยไอ้ส่วนที่มันสากๆเนี่ยนะครับมันจะเรืองแสงขึ้นมานะครับโดยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ผมนะฮะแล้วก็ตัวชุดนะครับแล้วก็รองเท้านะครับผมแต่ว่าตรงตาเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ให้ละกันนะครับว่าเวลามันเรืองแสงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะตัวไฟฉาย UV เนี่ยมันก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ส่องไปเลยส่องไปเรื่อยๆเลยนะครับสักพักเดี๋ยวมันก็จะเรืองแสงขึ้นมาเองนะครับคือยิ่งส่องนานมันก็จะยิ่งเรืองแสงมากนะครับเพราะว่าไอ้วัสดุตัวนี้เนี่ยนะครับผมคือยิ่งส่องนานมันจะยิ่งสว่างขึ้นนะครับมันจะกักเก็บแสงไงคุณภาพอะไรก็แน่นอนนะครับ Funko Pop มันก็จะประมาณนี้แหละนะฮะคือวัสดุมันไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้กองแกงเช่นกัน เรื่องของสีนะครับผมตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่ามีการลงสีแบบว่ามันจะมีความแบบไฮไลท์นิดนึงนะครับผมตรงผมอะไรแบบเนี้ยนะครับผมค่อนข้างชอบเลยนะแล้วตรงชุดอะไรเงี้ยตรงรองเท้านะครับผมคือมันจะมีความแบบสีเหลืองๆส้มๆอยู่นะครับผมเรียกได้ว่าทำให้ตัวนี้นี่มันดูน่าสนใจมากๆคือมันไม่ใช่สีโทนเดียวแบบตัวนารุโตะที่ผ่านๆมานะครับผมคืออันนั้นคือเหลืองก็คือเหลืองส้มก็คือส้มนะครับไม่ได้มีการเงาอะไรมาไม่ได้มีการอะไรทั้งสิ้น แต่ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับมันมีความพิเศษตรงนี้นะครับผมเรียกได้ว่าคือมองใกล้ๆนี่ก็สวยนะเว้ยคือมองไกลๆก็แบบเท่โอ้ยแกและตัวนี้เนี่ยนะฮะเหมือนจะมี part ใสมาด้วยนะครับแต่จะเป็นใสแบบขุ่นๆหน่อยนะครับผมก็คือตัวกระสุนของจักรของเขานั่นเอง คือดูใกล้ๆดิไม่รู้เลยนะว่ามันใสนะครับผมคือแบบมันต้องตั้งใจมองอ่ะถึงจะรู้ว่ามันใสนะคุณภาพการลงสีนะครับถ้าวัดจากตัวที่ผมได้มานะตัวนี้ค่อนข้างลงสีเรียบร้อยมากๆนะครับผมคือเรียกได้ว่ากูดวงดีเนี่ยนะครับผมคือไม่มีส่วนไหนที่ลงสีแบบขาดๆเกินๆเลยนะสัญลักษณ์ต่างๆ ตรงชุดเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าคมชัดดีนะครับเฮ้ยนี่ผมดวงดีเหมือนกันนะ ได้ตัวงานเนี้ยบเนี่ยมันเหมือนสุ่มกาชาเลยว่ะความสูงของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 12 เซนโดยประมาณนะครับผมอันนี้ผมเอาตลับเมตรมาวัดเองเลยนะครับมันอาจจะไม่เป๊ะมากนะเนี่ยขนาดเมื่อเทียบกับฝ่ามือผม การวางของตัวนี้นะครับผมสามารถวางได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีฐานอะไรนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันแอบเทไปด้านหลังนิดนึงนะครับผมซึ่งมันเป็นนิดนึงที่นิดนึงจริงๆนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าสามารถวางได้นะครับผมคือผมรู้สึกว่า balance มันยังไม่ดีมากนะครับคือตรงผิวเท้ามันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแอบมีความไม่เท่ากันนิดนึงนะทำให้แบบเวลาเราวางเนี่ยมันอาจจะโอนเอ็นได้นะครับมีอะไรมาแตะนิดแตะหน่อยเนี่ยก็อาจจะล้มอาจจะหงายได้ ส่วนเรื่องหน้าตานะครับก็แน่นอนนะครับนารูโตะจาก Funko Pop นะครับมันก็จะหน้าแบบนี้แหละแต่ว่าถือว่าเก็บรายละเอียดดีนะตรงดวงตาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของความเป็นเซียนหกวิถีอยู่แล้วก็แบบรายละเอียดตามชุดนะครับผมคือดีมากๆนะครับผมชอบการเก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ยตรงผมเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นจะงอยขึ้นมาเหมือนเขาอะฮะโอ้นะครับผมค่อนข้างชอบมากนะครับผมถ้าเป็น Funko Pop นารูโตะปกติเนี่ยนะผมเขาก็จะเป็นแบบที่เราเห็นกันนั่นแหละนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเป็นร่างเซียนหกวิถีนิดนึงเพราะว่า ร่างเซียนหกวิถีในเรื่องเนี่ยนะครับผมตรงผมเนี่ยมันจะมีความเหมือนเป็นหูของจิ้งจอกอ่ะตัวนี้ถือว่าก็ไม่ลืมเก็บรายละเอียดตรงนี้มานะครับถือว่าดีมากเลยนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไอ้ที่มันยื่นๆมาเหมือนหูจิ้งจอกตรงเนี้ยผมว่ามันยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับมันยังดูไม่ค่อยเหมือนตัวชุดนะครับเอฟเฟกต์ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยผมชอบนะสัดส่วนนะครับผมก็เหมือนกับ Funko Pop นารูโตะทั่วไปเลยนะครับผมก็คือหัวใหญ่นะครับหัวบานนะครับผมแล้วตัวมันจะเล็กๆตันๆหน่อยแต่ผมแอบรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันตัวมันยาวๆมันดูเรียวๆกว่าตัวก่อนๆที่เรามีนิดนึงหรือว่ามันลวงตาวะคือชุดมันดูเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยดูตัวยาวซึ่งท่าของเขานะครับก็จะเป็นแบบยืนเฉยๆเลยนะครับยืนตัวตรงนะครับผมแล้วก็มีความปลิวไสวของตัวเสื้อของเขามืออีกข้างนึงก็ถือไอ้แท่งดำๆเนี่ยนะฮะส่วนอีกข้างนึงก็ถือกระสุนลงจักรนะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันแอบธรรมดาไปหน่อยวะคือมึงจะโชว์พลังทั้งทีแล้วเนี่ยทำไมมึงไม่เล่นใหญ่ไปเลยวะอันนี้มันดูแบบเหมือนยืนเก๊กอะนะฮะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบท่ามันเท่าไหร่มาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้านารูโตะเซียนหกวิถีตัวนี้ผมชอบหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็ ชอบนะค่อนข้างไปทางชอบคืออะไรที่เป็นนารูโตะผมก็ชอบหมดอยู่แล้วอะคือผมรู้สึกว่าเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับตรงผมเอยนะครับตรงชุดนะครับเอฟเฟกต์ชุดนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอเคแล้วก็มีแบบลูกเล่นนิดนึงนะครับก็คือความ glow in the dark นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย น้อยคนที่จะใช้ลูกเล่นนี้นะครับแต่มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีเนาะในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีวิธีการที่เราสามารถจะส่องไฟให้มันเรืองแสงได้ง่ายกว่าการที่เอาไฟฉายมาส่องนะครับผมคือมันค่อนข้างยากในทางปฏิบัติอะแบบถ้าผมวางเรียงกันอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าผมอยากจะให้มันเรืองแสงในคลิปผมก่อนจะอัดคลิปผมก็ต้องเอาไฟฉายมาส่องส่องส่องแล้วก็อัดคลิปงี้เหรอคือมันไม่ใช่ส่องแล้วมันจะสว่างตลอดนะครับผมคือมันสว่างแป๊บเดียวจริงๆเว้ยกูให้ประมาณ10วิอะไม่เกิน20คือตอนที่เราส่องเสร็จแล้วเอาไฟฉายออกเนี่ยนะครับนั่นจะคือเวลาที่สว่างที่สุดของมันนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆ drop ลงไปและอีกอย่างเนี่ยห้องผมค่อนข้างสว่างนะครับต่อให้ส่องมันไปแล้วมันสว่างขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับผมมันก็จะโดนแสงไฟสตูดิโอของผมกลบความ glow มันอยู่ดีมันเหมาะกับการตั้งโชว์มากกว่าแล้วเวลาที่เราอยากให้มันเรืองแสงเนี่ยเราก็ค่อยเอาไฟไปส่องมันแต่จริงๆผมเห็นมียูทูบเบอร์บางท่านนะครับผมคือแบบว่าทำกล่องแล้วก็ยัดไฟ LED ที่มันเป็นแสง UV เนี่ยเอาไว้ในนั้นเลยนะแล้วก็เปิดไว้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ background ห้องมืดๆหน่อยเนี่ยมันจะสามารถเห็นได้ถึงความ glow in the dark ของมันตลอดเวลานะครับผมซึ่งอันนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรที่มันทำมาขายเพื่อการนี้โดยเฉพาะเพราะยูทูบเบอร์ท่านนั้นเนี่ยเขา DIY ไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเองมันเหมือนเป็นลูกเล่นที่แบบเรารู้สึกดีที่ว่ามันใส่เข้ามานะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้มันอยู่แล้วเรื่องหน้าตาเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมรู้สึกค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างพึงพอใจมากนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดมาดีนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเรื่องของท่าเท่าไหร่นะครับคือมันเป็นท่าที่มันดูธรรมดาเกินไปหน่อยอะถามว่าตัวนี้คุ้มไหมเหรอ สำหรับราคาที่ผมได้มาก็คือ900เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันแอบแพงไปนิดนึงนะ900มันควรจะได้ท่าที่มันเท่กว่านี้นะครับผมคือมันมีเอฟเฟกต์ glow in the dark มีความไฮไลท์ชุดก็จริงแหละแต่มันติดเรื่องเดียวก็คือเรื่องของท่าทางมันนี่แหละก็เป็นคุ้มในแบบคุ้มกลางๆอ่ะแล้วถ้าจะต้องให้คะแนนเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับผมนะครับผมจะให้อยู่ที่ 7อะ7 7.5เหรอ 7.5 ป่ะอ่ะ 7.5 อ่ะเท่าที่รีวิวมาเนี่ยนะครับคือถามว่ามันชอบไหมมันชอบเว้ยแต่มันไม่ได้ชอบเวอร์ขนาดนั้นนะผมชอบที่ว่าความเป็นนารูโตะเข้าใจไหมแค่มันเป็นนารูโตะเนี่ยมันได้ 5 ไปแล้วชัวร์ๆแน่นอนแต่ว่าถ้ามันจะไปแบบ6 7 8 9 10 อะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบสำหรับผมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมให้คะแนนตามความชอบตัวเองความรู้สึกตัวเองนะคือผมเกิดจะให้มันต่ำกว่านี้ด้วยนะครับถ้ามันลงสีมาไม่ดีแบบนี้นะครับผมแล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่ 7 ไม่ก็ 6.5 เลยนะก็นั่นแหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและเรามี playlist นะครับของการรีวิวของเล่นแบบนี้นะครับอยู่ท้ายคลิปเลยนะสำหรับใครที่อยากไปดูคลิป EP เก่าๆอะไรเงี้ยรอจบคลิปนี้แล้วไปดูกันได้เลยนะครับผมและสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับก็ถ้าไม่ถูกใจใครหรือว่าผมพูดข้อมูลตรงไหนผิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่มีข้อมูลที่ถูกต้องหรืออะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วไว้เจอในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้กูไปละนอน